สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพาลูกค้านะคะ ไปเยี่ยมชมตัวรถของเรานะคะ จะเป็นรุ่น XLS นะคะ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแหม่มจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับชุดแต่งหล่อๆคันนี้นะคะ ดาวเพียง สองหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการชุดแต่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าดาวไปเลยค่ะ เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะไปค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปชมชุดแต่งของเรานะคะ
สำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มได้ทำการติดตั้งนะคะ จะเป็นชุดครอบไฟด้านหน้านะคะ แล้วก็กระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกระจังหน้าทรง วี หก ทรง Raptor ของเรานั่นเองนะคะ ที่แหม่มได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ ส่วนด้าน ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ มาพร้อมลายแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยาง เอ ที นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ แหม่มได้ทำการติดตั้งเบ้ามือจับนะคะ สี่ ชิ้นนะคะ พร้อมกันสาด สี่ ชิ้นนะคะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกขนาดได้ด้วยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ แหม่มก็ทำการครอบไฟด้านท้ายให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะ ก็จะมีกล้องถอยขณะถอยจอดด้วยนะคะสำหรับรุ่น XLS ของเรานะคะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็พร้อมฟรีๆให้ลูกค้าเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าเยี่ยมชมเจ้า Next Gen Ranger อ่ารุ่น XLS ของแหม่มไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าถ้าชอบยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อหาแหม่มนะคะ ตามช่องทางต่างๆที่แหม่มให้ไว้ด้านล่างนะคะ หรือโทรหาแหม่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะแหม่มพร้อมบริการคุยกับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางเพจ หรือลูกค้าทางช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่าลูกค้าเป็นลูกค้าออนไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาพูดคุยกับแหม่มก่อนได้ค่ะ หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นก่อนได้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการออกรถจริงๆนะคะ แหม่มมีบริการส่งมอบทั่วประเทศไทยเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ